Ford Everest นะครับ ตัว nextGEN นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับที่ขาจับตรงรุ่นนะครับ ที่ไหนยังไม่มีครับที่นี่มีแล้วนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับ พาทุกท่านมาดูคันนี้ครับผม เพิ่งออกจากศูนย์มาเลยมาจากชลบุรีนะครับ ตัว Ford Everest นะครับ ตัว nextGEN นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับ ตัวนี้ครับติดตั้งตัวแร็คหลังคาขนาด1.60 เมตรคูณเมตรครับ ตรงโค้งของแคลิบอยนะครับ พร้อมชุดขาจับตรงรุ่นนะครับ ที่ไหนยังไม่มีครับที่นี่มีแล้วนะครับ ขาจับตรงรุ่นของ Ford Everest nextGEN นะครับ นี่เลย เรารอแบบนี้เลยครับ ท่านใดสนใจครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ร้าน TatumRack ครับ เบอร์โทรศัพท์ 0832386984 นะครับผม ครับผมครับ ขอบคุณมากครับ